มันจะรู้ได้ไงว่า เนื้อสมมติย่างเข้าไปในร้านนี่ ปึ๊บแพ็คมันเห็นเป็นแพ็คแล้วอ่ะน้อง
ครับครับ
มันสิดูไหนว่านี่งัวไทยเลี้ยงคนไทยยังไง
อันนี้เราจะทำเป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับ ก็คือแบบว่า มี QR code
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับว่าที่ เสี่ยระดับยูนิคอร์นนะครับ
ฮะ
คนต่อไปของเมืองไทยนะครับน้องบุ๋ยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้น้องบุ๋ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับปัญหาของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ ก็หลักๆนะครับราคาไม่ได้ไม่มีราคาเลี้ยงไปไม่มีตลาดเลี้ยงไปทำไม
ไม่มีราคามันหมายความว่าไง
มูลค่าวัวตกต่ำจากแต่ก่อนเนี่ยกิโลละ90ตอนนี้ก็เหลืออยู่65 60 65ถอย
หมายถึงราคาส่งป่ะนี่
ราคาชั่งกิโลน้ำหนักตัวในสนามเลยเวลาในห้อยเขาตีราคาตัวเนี่ยเขาจะตีเป็นตัวอะไรเขามองแล้วตัวเนี้ยเขาอ่านน้ำหนักแล้วว่าตอนนี้300โลเขาเอา65เขาไปคูณ300นั่นคือราคาวัว
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกราคาเนื้อ
อ๋อ หมายถึงอันนี้คือคนเลี้ยงขายให้ เขียงหรือโรงเชือดเอียงก็ว่าไปเขาคิดแบบนี้
ใช่ครับราคาใช่ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เหลือแค่เท่าไหร่นะ
65ถอย
65ถอยลงมาไม่มีสูงกว่านี้เมื่อก่อน
ใช่ ไม่หายากหายาก
เท่าไหร่นะ
เมื่อก่อน90บาท80 บาทได้
90บาท ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ราคามันก็ตก
เนื่องด้วยก็ทั้งวัวพม่าเข้ามาบ้านเราครับหลักๆคือวัวพม่าเข้ามา นำเข้ามาในบ้านเรามันก็กระทบกับวัวเราเพราะว่าวัวเขามันถูกกว่า มันก็ทำให้ตลาด demand supply มันก็ไม่ได้
อันนี้เข้าแบบถูกกฎหมายไหมครับหรือว่าลักลอบ
ทั้งถูกทั้งถูกทั้งผิด
อ๋อทั้งถูกทั้งลักลอบโอเค
ใช่ครับ ทั้งสองอย่าง
เยอะไหมที่มันเข้ามาพม่าเนี่ย
โอ้เยอะครับเยอะปริมาณมากมากจริงๆแล้วก็ทั้งราคาเนื้อก็ รัฐบาลไปทำสัญญาไว้ FTA ปลอดภาษีกับออสเตรเลีย
FTA อีก2
ใช่ FTA ออส
พม่า1 FTA ออสเตรเลีย2 อ๋อไอที่แบบแองกัสเต็ม
ใช่ ใช่ที่ แองกัสออสเตรเลียครับนั่นแหละนั่นแหละคือเขาเป็นเนื้อปลอดภาษีเขาเข้ามา
อ๋อวัว
บริษัทหนึ่งนำเข้ามาแล้วก็มาขายราคาต่ำกว่าตลาด
อ่า
ที่เป็นห้างร้านในทุนเนาะครับประมาณนี้
อ่า อ๋อ
เราทำอะไรไม่ได้ครับเราสู้เขาไม่ได้แล้วเขาเป็นสัญญา
อันที่มาวางเป็นแผงเป็นแผงถือกันนะอันนั้นคือวัวจากออสเตรเลียหมดเลย
ใช่ เนื้อออสเตรเลียทั้งหมดครับเขาเข้ามาเขาเข้าเป็นเนื้อกล่องเขาเรียกเนื้อกล่องแล้วเข้ามาแปรรูปในบ้านเราแล้วก็จัดจำหน่ายในร้าน
อ๋อทำไมมันทำราคาอ๋อทำไม
ค้าร้านดัง
ร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่มาก
ที่มีปริมาณมากอะไรประมาณนี้
แล้วอะไรอีก ที่เป็นสาเหตุทำให้ราคาวัวไทยตกต่ำแบบนี้นอกจาก2อันนี้
เราขายออกไม่ได้ ตลาดเวียดนามก็ไม่รองรับ
หมายความว่าหมายถึงส่งออก
ใช่ส่งออกก็ยากด่านกักกันก็เมื่อกี้ปีที่แล้วก็ติดปัญหาสาลี่เนื้อแดงจีนก็ไม่รับเราเวียดนามก็ไม่รับเรา
อ๋อ
ครับจะส่งไปลาวก็ไปไม่ได้
เยี่ยอ๋อ
คือช่องทางมันตันทุกอย่าง ตอนนี้คือผมก็เลยได้มาตั้งวิสาหกิจชุมชนคนเนื้อตะกั่วป่าขึ้นเพื่อ จะปรับปรุงสายพันธุ์จากวัวลูกผสมตามบ้านทั่วไป ลูกผสมที่มันคลอดออกมาแล้วมันเนื้อเหนียวเงี้ยให้ปรับเป็นทางยุโรปที่มันจะเป็นแบบโรยเอาแองกัส พ่อพันธุ์แองกัสนะครับเข้ามาปรับในวัวในพื้นที่
ผสมกับวัวไทย
ผสมกับวัวลูกผสมทั่วไปจะผสมอะไรก็ตามจะไม่กล่าวอ้างถึงสายพันธุ์อื่นไม่ได้ว่ากันแต่ว่าหมายถึงว่าก็คือแนวทางทางนี้คือ
อ่าอ่า
มันคลอดออกมาแล้วมันมีตลาดแล้วเนื้อมันจะนุ่มขึ้น ประมาณนี้ครับแล้วก็คนกินกินง่ายไม่มีใครอยากกินเนื้อเหนียวครับ
อ่า
จริงๆไม่มีใครแบบไม่อยากกินแบบเหมือนยางรถมอเตอร์ไซค์ไม่ไหว
แต่ว่าจะเป็นเนื้อจากเกษตรกรไทย
ใช่ใช่ครับใช่เกษตรกรไทยเลี้ยงโดยคนไทยผลิตโดยอาหารไทย
อ่าอ่า
ครับผลิตโดยคนไทยเอง
อ่าฮะตอนนี้คือคนที่ทำแบบนี้อยู่กำลังเจอปัญหาเรื่องราคาใช่ไหมครับที่มันตกต่ำ
ใช่ก็คือเกษตรกรเลี้ยงมาเงี้ยท่านเลี้ยงมาแล้วท่านเลี้ยงเพื่ออะไรท่านเลี้ยงแล้วขายให้ใครท่านต้องคิดก่อนในการเลี้ยงวัว เราก็ต้องดูว่าตลาดมันคืออะไรถ้าว่าท่านเลี้ยงมาปุ๊บถ้าลูกมันได้ตัวผู้ไม่ได้ตัวเมียท่านก็ต้องขายมันเลี้ยงได้เวลามันท่านก็ต้องขายแล้วท่านจะขายราคาอะไรในราคาเท่านี้
เออมันก็
65 บาทท่านจะเลี้ยงท่านแค่คิดท่านก็ขาดทุนแล้ว
อ่า เออ
65 บาทอายุปีหนึ่งเขาเลี้ยงได้
ต้นทุนการเลี้ยงวัวมีอะไรบ้างคร่าว
ถ้าไม่ตีค่าแรงนะครับก็มีค่าหญ้าถ้าตามชาวบ้านเลี้ยงไร่ทุ่งเนี้ยไม่ได้มีค่าแรงค่าอะไรมาก
ๆก็ปล่อยแลนปล่อยยางไปเรื่อยอ่าอ่า
ถ้าปล่อย ไปแล้วก็กลับมา อย่างนี้
อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ก็คือ ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าสำหรับปุ๊บแต่ว่าสุดท้ายนะครับเขาเลี้ยงแล้วเขาเลี้ยงได้ประมาณตัวผู้เนี่ยอายุ2
อ่า
ปีก็ต้องจับเข้าขุนเหมือนเดิมมันก็เป็นต้นทุนค่าอาหาร
อ๋อขุนก่อนขาย
ขุนก่อนที่จะไปเชือด
อ่าอ่า
ต้องขุนไม่งั้นเนื้อไม่แดงเนื้อไม่อะไรอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
อืม
ครับมันก็มีช่องทางของมันที่จะเข้าเขียงอันนี้คือเขียงตามบ้านเลย
อืม
ครับอันนี้เป็นช่องทางปกติ
อืม
ครับแต่อันนี้ที่จะทำก็คือทำขึ้นมาเพราะว่า เราทำขึ้นมาเราหาสมาชิกในพื้นที่
อ่า
แล้วเราก็ไปหาตลาดขายเองก็ค
อืมอืมื
อก่อนที่เราจะขายได้เราก็ต้องปรับพันธุกรรมวัวให้มันดีก่อน
ของก็ต้องดีก่อนป่ะต่อไป
ใช่ของเราก็ต้องดีก่อนเราจะได้ทำขายได้
อ่าอ่าอันนี้
ถ้าของเราไม่ดีมันก็ทำไม่ได้
เราเจอแล้วแนวทางก็คือจะเอาวัวไทยบ้านเฮานี่แหละไปผสมกับอัน
ครับ แองกัส
แองกัสให้เนื้อมันนุ่มขึ้นจักหน่อย
แมน แมนเพราะมันคลอดออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นแบงกัส
แบงกัสอ๋อ
ใช่ครับมันจะเป็นลูกผสมแบงกัส
อ่า
ประมาณนี้ ที่จะพูดเรื่องหลักการ
อ่า แต่ตอนนี้มีหรือยังครับ
breeding มีนะครับ
มีผลิตภัณฑ์แล้ว
มี
อ๋อเดี๋ยวลองแล้วเราไปชิมกันนะครับ
ครับ
โอเคเมื่อกี้ปัญหาเรื่องราคาขายไม่ได้เนาะเรื่องต้นทุนที่สูง
ใช่ครับ
มีอะไรไหมครับปัญหาที่เกษตรกรที่ต้องเผชิญอยู่ตอนนี้
อาหารวัวแพง
อาหารแพงอีก
ใช่ราคาวัตถุดิบอย่างเช่นถ้ามันสำปะหลังเนี่ยคุณไปดูราคามันสำปะหลังหน้าโรงงาน
อ่า
มันเท่าไหร่
หมายอันนี้เขาใช้ตรงไหนของมัน
3 บาทกว่า เขาใช้มันที่เอาไปฝานแล้ว
มันสับ
มันสับแล้วเอาไปตากแดดเขาเรียกมันเส้น
อ๋อมันเซน
มันเส้นหน้าโรงงานเท่าไหร่โล9 บาท10 บาทแล้ว
อ๋อ
ครับราคาข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดบดเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
อ่า
10 กว่าบาทแล้วกากปาล์มเนื้อในอีกราคาเท่าไหร่
อ๋ออ๋อเพราะว่าอาหารงัวเนี่ยก็มีสูตรอีก
อย่างนี้ ใช่ต้องมีสูตรเฉพาะอีก
มีข้าวโพดมีมันสำปะหลังมีนั่นเยอะแยะ
แมนเขาเรียกอาหารข้น
อาหารข้น
ที่จะมาเลี้ยงวัวเพื่อขุนเนี่ยเพื่อป้อนเข้าตลาดทั้งเขียงเนื้อแล้วก็ทั้งตลาดเนื้อพรีเมียมเงี้ย
อ่าอ่า
ทุกอย่างครับมันอัพขึ้นหมดแต่ว่าเราขายเนื้อ
ราคาต่ำลงอีก
ราคาต่ำไม่ได้เพราะเราอยู่ไม่ได้
อ่า
เพราะว่าอะไรก็เนื้อเขามาถูกกว่าเราแล้วอ่ะเนื้อนำเข้าอ่ะ
อืม
เขาปลอดภาษีมานะ
อืม
แล้วเรามาเจอเนี่ยเราจะสู้เขายังไง
อืม
ครับแต่ว่าตลาดของบ้านเราก็มีก็คือ ก็เชิญชวนให้ทุกท่านว่าคนไทยด้วยกันนะกินเนื้อไทย
โอกาสเอา มันยังมีโอกาสรอดไหมคนเลี้ยงวัวไทยัตอนนี้
ม นมีครับมันยังมีทุกอย่างมันมีช่องทางของมัน
อ่า แนวทางเป็นยังไงครับ
แนวทางก็คือเราก็ช่วยกันสนับสนุนกินเนื้อไทยด้วยการกินเนื้อที่ปลอดภัยกินโดยคนไทยทำโดยคนไทยเลี้ยงโดยคนไทย มันจะเป็นการส่งเสริมกันในพื้นที่ส่งเสริมทุกภาคส่วนทั้งผู้ผลิตอาหารผู้ผลิตวัว ทุกอย่างมันช่วยกันเกื้อหนุนกัน
แล้วเรา มันจะรู้ได้ไงว่า เนื้อสมมติย่างเข้าไปในร้านนี่ ปึ๊บแพ็คมันเห็นเป็นแพ็คแล้วอ่ะน้อง
ครับครับ
มันจะดูไหนว่านี่งัวไทยเลี้ยงคนไทยยังไง
อันนี้เราจะทำเป็นระบบตรวจสอบย้อนกลับ
อ่า
ก็คือแบบว่า มี QR code ปุ๊บเราสแกนเข้าไปปุ๊บวัวตัวนี้ชิ้นเนื้อชิ้นนี้มาจากวัวตัวนี้นะ
อ๋อมาจากงัวตัวไหน
เลี้ยงโดยแม่คนนี้นะเลี้ยงโดยสมมติว่าชื่อแม่ทองมีใช่ครับ
อ่า อายุเท่าไหร่แม่คนนี้เป็นเบาหวานบ่ความดันเท่าไหร่เอาถุยเอาไง
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
เอาข้อมูลวัวถ้าเห็นข้อมูลวัว
<laughs> ใช่ข้อมูลวัวคนเลี้ยงด้วยผู้เลี้ยงเลี้ยงในไหนพื้นที่ไหนอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้เขาเรียกว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับ
อ่า อืมอ๋อ ซึ่งของเราจะทำแบบนั้น
ใช่จะทำแบบนั้นครับแล้วก็กำลังทำอยู่ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผมไปผสมเทียมให้วัวผมก็ถ่ายรูปวัวถ่ายรูปหลอดน้ำเชื้อที่ผสมให้ถ่ายรูปแม่พันธุ์ถ่ายรูปเจ้าของเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ เออเออ
เรามีข้อมูลทั้งหมดทุกอย่างสามารถตรวจสอบกลับได้ทั้งหมดอาหารที่กินคืออะไรใช้อาหารยังไงไม่มีสารเร่งเนื้อแดง
อ่า
ปลอดสาร
ครับ
ครับผมเพราะว่าเราก็ต้องคิดถึงผู้บริโภคด้วย
โอเค อืมอืมอืม
ครับ
โอเคครับรอชิมได้เลยนะครับ เนื้อ อย่างนะ
ตะกั่วป่าบีฟ
ตะกั่วป่าบีฟแบงกัส <laughs> จบ